ของ2ชิ้นนี้ราคารับซื้อสูงสุด 310,000 บาท ข้อมูลเป็นอย่างไรมาดูกันครับ
กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อที่จะได้ไม่พลาดข่าวสารจากทางช่องเรา ติดต่อซื้อขายเหรียญและของมีค่าได้ที่ Facebook เมตตามหามงคล
สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนักสะสมทุกคนนะครับก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ของเรานะครับก็ในคลิปนี้จะมาให้ความรู้นะครับของ2ชิ้นนี้ราคารับซื้อสูงสุด 310,000 บาทข้อมูลเป็นยังไงนั้นเดี๋ยวต้องมาดูกันนะครับก่อนไปรับชมอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับก่อนหน้านั้นเดี๋ยวเรามาดูของที่เคยเหมามาก่อนดีกว่านะครับให้ดูนะ จริงๆมีทั้งหมด5ชิ้นนะครับถุงนี้มี2ชิ้นนะ เดี๋ยวให้ดูนะครับว่ามีอะไรบ้าง เดี๋ยวมาดูกันนะครับเริ่มจากเหรียญแรกนะครับเป็นเหรียญเก่าสมัยรัชกาลที่5นะครับเหรียญนี้ก็จริงๆก็ได้มาพร้อมกับอีกหลายๆอย่างนะครับ เหรียญนี้ได้มาพร้อมกับอีกหลายๆอย่าง นะก็เพื่อนๆท่านใดที่ชอบเหรียญเก่าๆแบบนี้นะครับก็ทักทายพูดคุยกันได้นะครับราคากันเองไม่แพงแน่นอนนะครับเพราะว่าเหรียญนี้เนี่ย ในปัจจุบันนี้เนี่ยถึงจะเป็นเหรียญเก่าเหรียญหายากแต่ว่าราคาเนี่ยก็ยังไม่แพงมากนะใครที่อยากได้ไปบูชานะครับไปเก็บสะสมหรือเก็บไว้เก็งกำไรในอนาคตเนี่ยช่วงนี้ถือว่าเป็นช่วงที่เหมาะมากในการที่จะซื้อไว้เก็งกำไรนะครับ โอเคเหรียญแรกผ่านไปนะครับเหรียญที่2มาดูกันนะครับเหรียญนี้นะครับเป็นเหรียญบาทตาแผ่นดินนะครับให้ดู เห็นไหมครับเพื่อนๆ เป็นเหรียญบาทตาแผ่นดินแบบ ด้านเดียวนะครับอีกด้านหนึ่งจะเป็นแบบนี้นะเพื่อนๆในปัจจุบันนะครับเหรียญนี้ถือว่าหายากมากๆนะครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆท่านใดที่สนใจนะครับสามารถทักทายกันได้นะครับราคาเนี่ยก็มีราคาแบ่งปันนะสำหรับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนักสะสมนะครับที่ดูช่องของเราอยู่นะก็ใครที่ดูอยู่ก็ทักทายกันได้นะครับราคาไม่แพงกันเองนะครับ โอเคเหรียญที่2ผ่านไปนะครับ เหรียญที่3นะครับ เป็นเหรียญนี้ นะครับ ท้าวสุรนารีโมนะครับก็เหรียญนี้เป็นเหรียญที่สวยนะครับ ด้านหลังเป็นตาสัญลักษณ์กาญจนาภิเษกนะครับรู้สึกจะเป็นเหรียญที่ระลึกนะก็เพื่อนๆท่านใดที่บูชาท่าน ท้าวสุรนารีอยู่แล้วนะครับ หรือย่าโมไม่ควรพลาดนะครับเหรียญนี้สวยนะครับได้มาแบบนี้เลยนะถือว่าปัจจุบันนี้เนี่ยสภาพสวยๆไม่ได้เจอบ่อยนะครับเพราะว่า คนเก็บหมดเราพูดกันตรงๆเลยคนเก็บหมดนะครับคนเก็บเหรียญเนี่ยเยอะมากๆนะครับในยุคปัจจุบันกลุ่มสะสมเหรียญเนี่ยโอ้โหมีเป็น10 กลุ่มเลยรวมๆกันเนี่ยก็สมาชิกก็หลายแสนนะองค์ที่4เป็นเหรียญนี้นะครับ ให้ดู พระยาพิชัยสุนทรนะครับให้ดู เจ้าคุณ เสือนะครับ นี่เหรียญนี้ก็เป็นเหรียญทองแดงสวยๆด้านหลังเป็นพระปางนี้นะฮะ พระพุทธมงคลบพิตร จังหวัดอุทัยธานีนะครับ ปีพ.ศ.นี้นะครับ ก็พระปางชนะมารนะครับใครบูชาแล้วเนี่ยคนไม่ดีจะพ้นไปนะก็น่าบูชามากๆต่อมาอีกเหรียญหนึ่งเป็นเหรียญแจกทานพ่อรวย นะครับแจกทานพ่อรวยเหรียญนี้เนี่ยก็ จริงๆมีอยู่นะก็ใครที่อยากได้นะครับพ่อรวยเนี่ยศักดิ์สิทธิ์อยู่แล้ว นะก็ ติดต่อกันได้ทางเพจได้เลยนะครับเพราะว่าร้านเราเนี่ยมีเหลือไม่เยอะแล้วพ่อรวยเนี่ยยังไงก็ศักดิ์สิทธิ์เพราะว่าพ่อรวยเป็นพระที่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบนะครับไม่ต้องตามกระแสนะครับพระดีพระเก่งเนี่ย เหนือกระแสเยอะครับฉะนั้นจะบอกไว้ว่าถ้าจะเล่นพระเนี่ยใครที่จะซื้อขายพระนะครับแนะนำว่าเช่าพระที่เก่งพระดีพระขลังดีที่สุดนะครับโอเคก็เดี๋ยวมาต่อเรื่องของพวกเรา2ชิ้นนี้นะครับราคารับซื้อสูงสุด 310,000 บาทข้อมูลเป็นยังไงเดี๋ยวมาดูกันนะครับเริ่มจากแบงค์แบบใหม่ก่อนนะผมเรียกง่ายๆว่าแบงค์แบบใหม่นะครับเพื่อนๆดูแบงค์แบบใหม่ เพื่อนๆครับเพื่อนๆครับ ใคร ที่ มีแบงค์แบบใหม่นะครับลองหยิบแบงค์ของตัวเองมาดูกันนะครับแบงค์แบบไหนที่หายากเดี๋ยวผมจะมาดูนะแบงค์แบบ นี้นะครับคือแบงค์แบบธรรมดาบอกไว้ก่อนนะแบงค์แบบธรรมดานะครับมีราคา20 บาทเท่าหน้าแบงค์นะครับแล้วแบงค์แบบไหนล่ะที่หายากนะครับแบงค์ที่หายากนะครับคือแบงค์ที่เป็นเลขตองนะครับเลขตองเนี่ยคือตอง7ตัวนะครับไม่ใช่ตอง3ตัวนะต้องตอง7ตัวนะครับเช่น9 9 9 9 9 9 9นะครับ8 8 8 8 8 8 8นะครับใครที่มีแบงค์เลขตอง7ตัวสภาพสวยๆไม่ผ่านการใช้งานไม่ใช่แบงค์ตัวอย่างนะครับบางใบเนี่ยจะเป็นแบงค์ตัวอย่างไม่ใช่แบงค์ตัวอย่างนะใครมีแบงค์เลขตอง7ตัวแบบไม่ใช่แบงค์ตัวอย่างนะครับราคาซื้อขายในปัจจุบันนี้เนี่ยสูงถึงใบละ 10,000 บาทสำหรับสภาพสวยๆนะครับมีนักสะสมรับซื้อกันใบละ 10,000 บาทนะสำหรับเลขตอง7ตัวนะครับก็ แบงค์รุ่นใหม่นะครับฟังอีกครั้งนะครับแบงค์รุ่นใหม่นะครับเลขตอง7ตัว สภาพสวยๆไม่ผ่านการใช้งานนะครับของแท้เนี่ยนักสะสมรับซื้อกันถึงใบละ 10,000 บาทนะครับสำหรับเลขตอง7ตัวนะยิ่งเลข97ตัวหรือเลข87ตัวเนี่ยยิ่งแพง นะครับ แล้วก็ อีกเรื่องหนึ่งที่ต้องบอกคือเลขตองในวงการนักสะสมเนี่ยต้องเป็น7ตัวนะครับบางคนเนี่ยทักผมว่าพี่2ตัวได้ไหม3ตัว4ตัว5ตัวได้ไหมไม่ครับผมพูดตรงๆเลยนะบางคนอ่ะผมเคยเห็นนะ ตอง6ตัวอ่ะสมมุติ2และที่เหลือเป็น6 6 6 6 6 6ตอง6ตัวยังราคาไม่แพงเลยครับผมพูดตรงๆนะครับมีราคาครับเกินหน้าแบงก์เกิน20บาทแต่ว่าตอง6ตัวยังไม่แพงนะครับต้องตอง7ตัวถ้าตอง7ตัวตอง6ตัวเนี่ย สมมุติตอง7ตัวราคาใบละ 10,000 บาทนะสมมุติ999 9999นะครับใบละ 10,000 บาท แต่สมมุติคุณมีตอง6ตัวเช่น8 9 9 9 9 9 9นะครับเชื่อไหมครับไม่ใช่ 8,000 นะคือ ราคาเนี่ยไม่ใช่แบบเฮ้ย ตอง7ตัวเนี่ย 10,000ถูกไหมแต่ถ้าตอง6ตัวล่ะพี่ตอง6ตัว 9,000 8,000 ไหมไม่ใช่นะครับอาจจะเหลือแค่ 5,000 4,000 เองนะครับหรืออาจจะน้อยกว่านั้นนะครับอยู่ที่เลขด้วยนะครับถ้า8 999เนี่ยก็อาจจะแพงหน่อยนะแต่ถ้าเป็นเลขอื่นๆเนี่ยก็อาจจะถูกหน่อยขึ้นอยู่กับราคาในแต่ละช่วงเวลาผมพูดคำนี้ดีกว่านะบางช่วงเวลาราคาแพงบางช่วงเวลาก็ราคาถูกนะครับการซื้อขายก็มีช่วงเวลานะ โอเคก็คลิปนี้อันนี้นะครับบอกไปแล้วเนาะถ้าตอง7ตัวเนี่ยก็ราคา 10,000 บาทส่วนอีก เหรียญหนึ่งนะครับเหรียญนี้เป็นเหรียญ5บาทเรือหงส์นะถ้าเพื่อนๆท่านใดมีของปี29นะครับ29เนี่ยสภาพสวยๆราคา 300,000 บาทนะครับรวมเป็น 310,000 บาทพอดีนะครับคลิปนี้ก็มาให้ความรู้กับเพื่อนๆนักสะสมนะถ้าเป็น3031เนี่ยก็หลัก10หลักร้อยนะครับก็คลิปนี้ให้ความรู้เพื่อนๆแต่เพียงเท่านี้ก็แล้วกันอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งให้กันด้วยไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าและคลิปถัดๆไปนะครับสวัสดีครับ